บัตร atm บัตรเดบิต บัตรเครดิต บัตรกดเงินสด และ Charge Card ต่างกันยังไง มีอะไรบ้าง คือต้องบอกเลยนะครับว่าในปัจจุบันนี้มันมีบัตรออกมาเยอะมากเลยนะ ซึ่งไอ้บัตรที่ว่าทั้งหลายเนี่ยมันทำคนสับสนกันเยอะมากเลยอะและบัตรตัวหนึ่งที่ทำให้คนสับสนเยอะจริงๆ คือบัตรเครดิตนั่นเอง เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเข้าใจผิดว่าบัตร atm หรือบัตรเดบิตเนี่ยเป็นบัตรเครดิต แล้วก็พยายามมาผ่อนสินค้า ซึ่งมันผ่อนไม่ได้ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าบัตรที่เราใช้กันอยู่ตอนนี้มีอะไรบ้าง ฝากกดติดตามช่องปัญหาเรื่องเงิน ผ่อนยืมกู้ออม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งเพจทั้งเว็บไซต์แล้วนะครับ ก็สำหรับบัตรที่ตอนนี้ใช้กันอยู่นะ ก็จะมีหลายตัวอยู่ อย่างเช่นบัตร atm เนี่ยทุกคนรู้จักกันดี บัตรเดบิต บัตรกดเงินสด บัตรเครดิต แล้วก็ Charge Card นะ ซึ่งบางบัตรเนี่ยก็จะมีหลายระดับด้วยนะครับ แต่เรามาพูดถึงเรื่องบัตรอย่างเดียวก่อนละกันเนาะ ตัวแรกนะครับคือบัตร atm นะครับ ก็เป็นบัตรที่ธนาคารออกให้เมื่อเราเปิดบัญชีเงินฝากนั่นเอง เราสามารถใช้บัตรนี้ฝากถอนโอนจ่ายได้ที่ตู้ ATM หรือ CDM ได้เลยนะ โดยบัตรตัวนี้จะสามารถถอนเงินหรือโอนเงินได้จากบัญชีที่เราผูกกับบัตร ATM ไว้เท่านั้น พูดง่ายๆคือถ้าเงินหมดก็จบ และนอกจากนั้นนะครับ บัตรตัวนี้เราไม่สามารถไปรูดซื้อสินค้าอะไรใด ๆ ได้เลยนะครับทำได้แค่กดเงินหรือโอนเงินจากตู้ ATM เท่านั้น แล้วก็ส่วนใหญ่จะมีค่าธรรมเนียมรายปีด้วยนะครับ บัตรเดบิตคือบัตรที่ธนาคารออกให้เมื่อเราเปิดบัญชีนะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะพ่วงบัตร ATM มาให้ด้วย คือสามารถกดเงินที่ตู้ ATM หรือ CDM ได้ ส่วนเพิ่มเติมคือเราสามารถจ่ายเงินผ่านบัตรเดบิตได้เลย ไม่จำเป็นต้องใช้เงินสด เพียงแค่ต้องมีเงินในบัญชีหรือในบัตรเนี่ยพอเพียงเท่านั้นนะ มันก็คือบัตร ATM แบบอัปเกรดขึ้นมา แล้วก็ส่วนใหญ่มักจะมีค่าธรรมเนียมรายปีนะครับ สุดท้ายก็ต้องบอกนิดนึงนะว่าทั้งบัตร ATM และบัตรเดบิตไม่สามารถผ่อนสินค้าใด ๆ ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นพวกบัตรที่เป็นสินเชื่อเรานะ คือบัตรกดเงินสดนะ ซึ่งบัตรพวกนี้เราสามารถไปที่ตู้ ATM แล้วก็สามารถไปกดเงินสดออกจากตู้ ATM ได้เลยนะ ซึ่งเงินที่กดออกมาเนี่ยไม่ได้กดออกมาจากบัญชีธนาคารนะ แต่เป็นเงินกู้ โดยบัตรกดเงินสดแต่ละใบเนี่ยก็จะมีวงเงินให้มาเลยนะครับ คือเราสามารถกู้เงินหรือกดเงินออกมาได้เนี่ยไม่เกินจำนวนวงเงินที่เขาให้มานะ และเมื่อเรากดออกมาแล้วนะครับ บัตรกดเงินสดเนี่ยก็จะคิดดอกเบี้ยทันทีเลยนะ เป็นดอกเบี้ยรายวันเลย นอกจากนั้นเราก็ต้องจ่ายคืนขั้นต่ำทุกๆเดือนด้วยนะ ซึ่งอยู่ที่ธนาคารว่าเขาให้คืนขั้นต่ำเท่าไหร่ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าบัตรกดเงินสดเนี่ยดอกเบี้ยสูงสุดในสินเชื่อเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ และก็คนหลายๆคนเนี่ยมักจะแนะนำว่าเราไม่ควรใช้บัตรกดเงินสดไม่ควรสมัครนะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าควรจะสมัครนะครับบัตรกดเงินสดเนี่ยคือเราไม่ได้สมัครมาเพื่อเป็นหนี้ แต่บางครั้งอ่ะ เราต้องการเงินกระทันหันนะเราต้องการเงินแบบด่วนๆ แต่เราต้องการแค่ระยะเวลาชั่วคราวอย่างเช่น 2 วัน 3 วัน 1 สัปดาห์อะไรเงี้ย เราใช้บัตรกดเงินสดเนี่ยจะสะดวกกว่า ก็พูดง่ายๆอ่ะสำหรับคนที่ว่าเงินขาดมือบ่อยๆ ต้องการเงินด่วนๆ แล้วก็คืนเร็วๆเนี่ย บัตรกดเงินสดเนี่ยช่วยคุณได้นะครับ แล้วมันก็เป็นสินเชื่อตัวหนึ่งที่กู้เงินได้เร็วมากเลยนะ ถ้าเกิดเรามีบัตรกดเงินสดแล้วเนี่ยแค่ไปตู้ ATM ก็คือได้เงินเลย อย่าลืมนะครับ กู้แค่ชั่วครั้งชั่วคราวพอนะ อย่ากู้ระยะยาวนะครับ บัตรเครดิตก็เป็นสินเชื่อตัวหนึ่งของธนาคารนะ ซึ่งธนาคารเนี่ยก็จะให้วงเงินมาเป็นจำนวนหนึ่งนะ เราสามารถเอาไปรูดซื้อของได้เลย และเราก็ต้องจ่ายเงินคืนภายในประมาณ 30 วันนะ ตามรอบบิลบัตรเครดิต ก็ประมาณว่าเราเอาเงินในอนาคตอะของเดือนหน้าเนี่ยมาใช้ของเดือนนี้ก่อนประมาณนั้นละกัน แต่ตรงนี้ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าช่วงระยะเวลาที่เรารูดซื้อของเนี่ยจนถึงช่วงจ่ายเงินเนี่ยมันจะเป็นช่วงปลอดดอกเบี้ยนะ ตรงนี้เราจะไม่เสียดอกเบี้ย แต่ถ้าเกิดถึงเวลาจ่ายเงินแล้วเนี่ยคุณไม่มีเงินจ่ายเนี่ยเขาจะบังคับให้คุณนะจ่ายอย่างน้อยที่ประมาณ 10% แล้วเขาจะคิดดอกเบี้ยเต็ม ซึ่งบอกเลยนะว่าดอกเบี้ยตรงนี้ค่อนข้างสูงแถมเป็นดอกเบี้ยที่มันคิดจากเงินต้นด้วย เขาไม่สนใจว่าคุณจ่ายแล้วกี่บาทนะครับ ยังไงก็ต้องระวังด้วยนะ แต่บัตรเครดิตก็มีข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือส่วนใหญ่แล้วอะการซื้อของมักจะมีโปรโมชั่นผ่อน 0% 10 เดือนนั่นเอง ทำให้คนชอบใช้บัตรเครดิตกันมากกว่า แล้วก็มีพวกสะสมแต้มอะไรพวกนี้ด้วยนะ บัตร Charge Card นะครับ ก็คือบัตรเครดิตตัวหนึ่งนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเขาจะให้วงเงินมากกว่า แต่ก็จะมีข้อแม้นะครับ คือห้ามชำระขั้นต่ำนะ ต้องชำระเต็มจำนวนเท่านั้น ถ้าเกิดคุณชำระไม่ถึงจำนวนเนี่ย เขาจะดำเนินการไวมากเลยนะ คือทวงเงินคุณเร็วมากอะประมาณนั้น ก็จะไม่เหมือนบัตรเครดิตละกัน แต่เท่าที่เห็นรู้สึกเมืองไทยผมแทบจะไม่เคยเห็นบัตร Charge Card เลยนะครับ คือพอดีผมทำคลิปเรื่องนี้ไง ก็เลยไปสืบค้นข้อมูลมา เออมันมีบัตร Charge Card ด้วยนะ เพิ่งรู้เหมือนกันนะ ก็เอาเป็นว่าเมืองไทยผมไม่ค่อยเห็นละกัน ส่วนใหญ่ก็คือบัตรเครดิตนั่นแหละ ก็สำหรับใครที่สนใจสมัครบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสดเนี่ยก็สามารถกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างผมได้เลยนะครับสำหรับคลิปที่เกี่ยวข้องนะครับก็ลองดูใน playlist หรือว่าดูที่ท้ายคลิปได้เลยนะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์ถามดูนะครับ ผมจะพยายามมาตอบให้ได้ทุกคอมเมนต์เลยนะ แล้วก็ตอนนี้มีทั้งเพจทั้งเว็บไซต์ ปัญหาเรื่องเงินผ่อนยืมกู้ออมแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย